ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ตรงนี้คือเมืองโบราณที่มีอายุมานานนับพันปีครับ และยังเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรทวารวดีอีกด้วย การค้นพบวัตถุโบราณทางศาสนาที่สำคัญทำให้เหมืองหินแห่งนี้นะครับต้องกลับกลายมาเป็นเมืองแห่งธรรมะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทุกอย่างในพื้นที่แห่งนี้นะครับได้รับการดูแลของพระเดชพระคุณพระธรรมพุทธิมงคลหรือหลวงพ่อสะอิ้งเจ้าวาดวัดป่าเลไลวรวิหารครับ สถานที่แห่งนี้คือวัดเขาทำเทียมแห่งเมืองอู่ทอง โอ้บรรยากาศคือแบบว่าคนมากัน ตรงนี้ลานจอดรถนะเต็มเลยนะฮะตอนนั้นเรามาก็คือเขายังปรับปรุงปรับภูมิทัศน์อยู่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีความงดงาม เยอะขึ้นนะครับผมมีรถรับส่งนะ อันนี้เป็นรถรับส่งนะครับทุกคน เข้าพื้นที่นะครับสำหรับใครที่เดินไม่ไหวนะ โอ้มารอบนี้คือแบบสวยมากทุกคนบรรยากาศคือดีนะครับ และตรงนี้ก็คือเหมือนมีรถบริการรับส่งด้วยนะ คือดีมากนะฮะผม สำหรับคนที่ อยากจะนั่งรถแบบนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ นี่ วิ่งกันเต็มบริเวณนะครับ ผมหลายคันมากนะครับ ก็ ให้ได้ชมบรรยากาศทั้งหมดของที่นี่นะครับ ดีมาก หลวงพ่ออู่ทองหรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะเป็นพระที่แกะสลักจากหน้าผาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนให้ความสนใจมาก ที่ต่างก็เดินทางมาจากใกล้และไกลนะครับ เพื่อที่จะมาสักการะ และก็มาถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึก วันนี้ก็มาถึงประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามแล้วนะแดดก็เริ่มจะ เบาลงไปบ้างแล้วนะครับ ทุกคน ว้าว แต่คนก็มา เรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ ซี เอ็ม ซี นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น ซี เอ็ม ซี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็คือพระองค์พระก็ใหญ่สุดในโลกแล้ว ซี เอ็ม ซี ใหญ่โคตร เดี๋ยวผมจะมาเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ดูนะว่าผมจะได้คำทำนายอะไร แป๊บนึงนะคนผมใช้สมาธิแป๊บ คงจะยกเขย่าไม่ไหวอะมันใหญ่อะ ขอป้ายนี้แล้วกัน ป้ายนี้นะครับผมหุ้ยชอ อย่าแป๊บนึงมันยาวทุกคนแป๊บนึง มันยาวมากทุกคน ชุบนะครับ ผมได้เลขเก้านั่นดีก้าวไกลก้าวหน้าความรักต้องเย็นใจเจ็บไข้ต้องบนบานจึงจะดีทำบุญบรรจุพระช่วยให้อายุยืนยาวนานสืบกาลนาน อ่ะสุดยอดเลยก็ดีนะเป็นความหมายดีมาก พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้นะครับเป็นปางโปรดพุทธมารดาปางประทับนั่งขัดสมาธิที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยแปดเมตรมีหน้าตักกว้างหกสิบห้าเมตรและก็มีฐานรองรับที่กว้างถึงแปดสิบแปดเมตรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะเข้าไปสักการะท่านพร้อมกันครับ ได้ธูปเทียนแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดที่จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผม เราจะมาร่วมบุญแล้วก็เอาธูปเทียนนะครับ ไปไหว้พระนะครับ ติดแผ่นทองนะครับผม ไป ในบรรยากาศวันนี้ก็คือคึกคักมากนะครับ รถก็วิ่งแบบรับส่งคนแบบตลอดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขึ้นไปด้านบนนะที่จะเป็นเหมือนเป็นโถงถ้ำนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำมังกรบิน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไหว้พระองค์ใหญ่ก่อนก่อนที่จะไปขึ้นด้านบนนะไปชมว่าตอนนี้ด้านบนเป็นยังไงบ้างนะครับผม มันจะเป็นโถงถ้ำใหญ่เลยอะทุกคน ตอนนี้เรามาแกะเทียน <laughs> ออกจากธูปก่อนนะครับผมเขามัดมัดแน่นอยู่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวมัดเดี๋ยวแกะก่อนทุกคนเดี๋ยวจะไปจุดธูปจุดเทียนนะครับผมสักการะ พระรัตนตรัยนะครับ เฮ้ยแดดแดดหายไปเลยทุกคน
เรียนเชิญนะครับร่วมบุญกับหลวงพ่อยี่สิบบาทรับพระยาหลวงพ่อหนึ่งร้อยบาทได้ผืนใหญ่จัมโบ้การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะครับติดหน้าร้านค้าในร้านค้าผู้คนมองเห็นนะครับใครทำบุญยี่สิบบาทรับพระยาหลวงพ่อใส่กระเป๋าตังค์ได้เงินได้ทอง
แดดไม่มีแล้วอากาศเย็นสบายมากตอนนี้คือชอบมาก บรรยากาศแบบนี้ดีมาก แต่ว่าดึงดึงยากมาก เขาทำไว้แน่นมากทุกคน
คุ้มครองไป
ก่อนที่จะมาเป็นพุทธรูปแกะสลักองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ ก่อนหน้านั้นพื้นที่บริเวณแถบนี้เคยเป็นเขตสัมปทานระเบิดภูเขามาก่อน พอหมดสัญญาก็ถูกทิ้งให้ร้างลง จึงทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสะอิ้ง พระผู้ทรงคุณแห่งเมืองสุพรรณบุรี มาทำสถานที่แห่งนี้นะครับ จากเหมืองหินร้างนะครับ ให้กลายเป็นแหล่งธรรมะของพุทธเจ้า เป็นแหล่งธรรมแหล่งท่องเที่ยวที่หลวงพ่อท่านได้มอบไว้เป็นมรดกให้ชาวพุทธทุกคนครับ ติดแผ่นทองนะทุกคน อันนี้แผ่นที่สองแล้ว คือเราจะได้มาสามแผ่นนะครับ ด้านหน้าก็จะมีพระพุทธรูปให้เราติดถึงสามองค์ด้วยกันนะครับ อันนี้เราก็จะมาติดองค์ที่สองแล้วนะครับ ไป คือติดไปก็อธิษฐานจิตไปด้วยนะทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง ครับ เยี่ยม ไป สาธุ
จุดถวายเป็นพุทธบูชาหลวงพ่อโตทอง
ตอนนี้ก็ มานั่งพักกันก่อนนะครับเพราะว่า
ครอบครัวท่านจะพบแต่แสงสว่างทำอะไรจะได้ราบรื่นเงินทองจะได้ไหลมาเทมาโดยไม่สะดุดครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็เรียนเชิญนะครับ
เดินมากๆนี่ก็ เหงื่อเริ่มออกเต็มตัวนะครับ ร้อน นะฮะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นที่โล่งนะครับ ผมก็จะมีลมพัดมาอยู่นะ แต่ว่าเราก็เดินแบบตะลุยดูทุกมุมนะครับ เพราะว่าสวยงามไปหมดนะครับ เพราะว่าองค์พระพุทธรูปนะก็ใหญ่ นะครับ ผมเป็นประธานหลักตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีบรรยากาศของการมาสักการะขอพรมาไหว้มาทำบุญของสาธุชนมาจากที่ต่างๆนะครับ ผมก็ต่างเดินทางมาเป็นครอบครัวนะครับ ผมแล้วก็มีบรรยากาศรอยยิ้ม มีการพูดคุยการสนุกสนานมาถ่ายรูปในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นอะไรที่แลนด์มาร์คของจังหวัดนะครับ ผม ถือว่าเป็นแหล่งมีชื่อเสียงมากนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งวิวที่นี่ดีมากทุกคน ตอนนี้ น่าจะ
ท่านใดที่เดินทางกลับนะครับ
ครบเกือบเกือบครบสมบูรณ์นะฮะ
อย่าลืมไปหล่อเทียนนะครับเข้าพรรษาจากทางวัดนะครับเราเกิดปีอะไรนะครับรับเทียนปีเกิดเรานะครับ
สกายวอล์ก สกายวอล์ก สกายวอล์กยังไม่เปิดนะทุกคนสกายวอล์กยังไม่ได้เปิดนะ
ไปหล่อเงินต้นเทียนนะครับถวายเป็นพุทธบูชา
วันนี้คงไม่ได้เดินขึ้นสกายวอล์กแน่นอน
ให้แก่หลวงพ่อนะครับ
ว้าวตอนนี้แดดตกแดดร่มนะฮะทุกคน
เทียนอยู่ด้านล่างนะครับเทียนเข้าพรรษา
ในบริเวณที่หน้าองค์พระนะครับก็จะมีจุดสำหรับถวายเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนและยังมีจุดให้เราได้ร่วมบุญสร้างพระพิมพ์ดินเผาที่ทางวัดจะนำเอาพระที่เรานะครับเป็นเจ้าของบุญที่ถูกจารึกชื่อและนามสกุลเอาไปไว้ยังพระมหาเจดีย์ที่ยอดเขาด้านบนครับ พื้นที่ตรงนี้ยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปใช้นะครับผมก็ ทำมาได้สวยเลยนะตรงนี้ผมมองอยู่ด้านบนนะเนี่ยมองจากจุดนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นโซนที่มีความสวยงามนะสกายวอล์กตรงนู้นนะครับผมไม่ได้เปิดใช้นะวันนี้ก็คือไม่ได้ขึ้นให้ทุกคนเห็นนะ นอกจากความยิ่งใหญ่ขององค์พระแล้วนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประวัติของวัดเขาทำเทียมแห่งนี้นะครับเคยเป็นวัดแห่งแรกในประเทศไทยมาก่อนหลังจากที่พระพุทธองค์นะครับได้ปรินิพพานผ่านไปถึงสามร้อยปีและในสมัยนั้นนะครับก็มีพระเถระสองรูปคือพระโสนะและพระอุตรเถระนะครับได้เข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิและก็ได้มาอยู่ที่ภูเขาปุษยคีรีแห่งนี้ครับ และที่ทุกคนกำลังเห็นตรงนี้นะครับคืออุโมงค์หินขนาดใหญ่นะครับที่มีความกว้างถึงยี่สิบเมตรยาวตลอดห้าสิบเมตรเป็นอุโมงค์ที่ถูกเจาะให้ทะลุออกไปอีกฝั่งของภูเขาหินอุโมงค์นี้มีชื่อว่าอุโมงค์มังกรบินครับเป็น แผ่นหินอ่อนนะครับแต่ว่าเป็นโอวาทมรดกหลวงพ่อนะครับผมคือคำสอนเลยนะครับผม ยิ่งคิดยิ่งดิ้นจะสิ้นคิดหยุดคิดสักนิดจะคิดได้แค่ง่ายว่าแผ่นแรกก็บอกว่า ถ้าเรายิ่งคิดนะครับผมมันก็คือเหมือน มันไม่นิ่งเนาะมันก็เหมือนแบบดิ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เขาบอกว่าถ้าจะสิ้นคิดเนี่ยก็ให้หยุดคิดสักนิดนึง นะครับผมความคิดก็จะโลดแล่นนะครับผมคือแม่แค่ว่าเหมือนจะหาทางออกอ่ะเออหาทางออกได้ดี
เป็นคำแค่ พูดง่ายๆก็คือเตือนสติตัวเอง
ครับผมอืม
คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นเป็นคำสอนไป
คำสอนครับ
คำสอนทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ เป็น คำสอนที่อยู่ใน พระไตรปิฎกทั้งนั้นเออ
อ๋อครับ
เนาะ
เป็นการปฏิบัติใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือหลวงพ่อท่านก็เลยอยากจะ ให้เป็นมรดก
อืมครับ
มรดกที่ ที่ทิ้งเอาไว้ให้กับโลก อย่าลืมนะว่า แผ่นดินเนี้ย เก็บคนสองคน
ครับ
คนที่ดีที่สุดกับคนที่ชั่วที่สุดเท่านั้นคำว่าดีที่สุดเนี่ยก็อย่างเช่นพระพุทธเจ้า
ครับ อ๋อครับ
นะ ผ่านมาสองสามพันปีคนก็ยังพูดถึงพระองค์นะ
อ๋อ
อ่า
ถ้าบอกคนชั่วนี้นึกถึงพระเทวทัตใช่ไหม
หมาย ถูกอย่างฮิตเลอร์อะไรอย่างเงี้ยคนพูดถึงตลอด
อ๋อฮิตเลอร์ อ๋อเข้าใจความหมาย
เข้าใจไหมว่าแผ่นดินเนี้ยเก็บคนแค่สองคนเท่านั้น
ครับ ประเภทอ่าครับ
ฉะนั้นเราเมื่อเรารู้ว่าเราเราเกิด
ครับ
แล้วตายเนี่ยในระหว่างการเกิดกับตายเนี่ย
ครับ
เราทำอะไรให้มีคุณค่าบ้าง
อืม ครับผม
พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าคุณทำเพื่อตัวเอง คุณจะภูมิใจเฉพาะตัวเองแต่ถ้าเกิดคุณมีชีวิตเพื่อคนอื่น
อืม ครับ
คุณจะมีค่ามาก ก่อนนี่ก็คืออาจจะเป็นอุทยานเป็นอะไร
ครับผม
แต่ว่ามีการค้นพบเจดีย์ค้นพบอะไรพวกนี้
อ่าจารึก
เป็นเมืองเก่า
ครับผม
แล้วก็ปฏิปทาของหลวงพ่อ ก็คืออยากจะให้ตรงเนี้ย มันเป็น สถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ให้เป็นเฟมัสก็คือให้มีชื่อเสียง
โอ้ ครับผม
ให้เป็น ฝากไว้เป็นมรดก
เป็นแลนด์มาร์คของ
ถูกต้อง
จังหวัด ครับผม
ให้เป็นมรดกของ ของจังหวัด
ครับ
ยังไม่เปิดให้ใช้บริการมีการเปิดให้ใช้ฟรีคือทดสอบ
อ่า
ช่วงวันมาฆบูชาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันมีลิง
อ๋อ
มันมีลิงดื้อไงมัน มันกลิ้งก้อนหินมาแล้วตกมาแล้วกระจกมันร้าว
แตกเลยเหรอครับหลวงพ่อ
ใช่
แล้วอย่างนี้มันอันตรายไหมครับคือถึงว่าถ้าเกิดเราได้ใช้งานจริง
มันร้าว ก็เลยตอนนี้มันมันมันเลยต้องทำการเปลี่ยนใหม่หมด
โอ้
เปลี่ยนกระจกใหม่อะไรใหม่
ลิงข้างบนเหรอ
มีเป็นร้อยอะโยม
เป็นร้อยเลยนะ
ใช่
โอ้โห
เป็นร้อยแล้วมันมีจ่าฝูงตัวใหญ่มากมันกลิ้งก้อนหินเนี่ยกลิ้งก้อนหินลงมา
ภายในอุโมงค์แห่งนี้นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้มีโอกาสขึ้นมากราบไหว้สักการะเสริมสิ่งที่ดีที่มีมงคลให้กับชีวิตครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ถูกสกัดจากผนังหินพระพุทธรูปสำคัญต่างๆนะครับมีพระแม่ธรณีและองค์พญานาคราชอยู่อีกด้วยครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับทั้งห้าพระองค์ที่สกัดออกมาจากเนื้อหินเลยนะครับผมแล้วก็มีการปิดทองนะครับผมก็ให้ความงดงามแล้วก็จะเห็นถึงความภาคเพียรพยายามของช่างนะฮะที่มีความประณีตมากๆนะในการสกัดหินออกมาเป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ทุกคน ตรงนี้เลยนะฮะโอ้โห ก็นับได้ว่าที่เขาปุษยคีรีแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีประวัติทางศาสนาที่น่าสนใจมีประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วสถานสถานแห่งนี้นะฮะยังเป็นที่เรียนรู้ของเยาวชนประชาชนทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นแหล่งศึกษาธรรมและก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญตามปฏิปทาของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสะอิ้งที่ท่านตั้งใจไว้มอบให้เป็นมรดกกับแผ่นดินที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะครับ วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สรุปนะครับวันนี้นะฮะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันในสองที่เลยนะครับผมซึ่งที่แรกผมก็พาทุกคนไปที่วัดเขาทำเทียมนะครับซึ่งก็เป็นวัดที่มีความเงียบสงบนะครับอยู่บนภูเขานะและจุดนี้นะก็จะเป็นจุดที่ มีองค์พระองค์ใหญ่นะครับผมซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ผู้คนก็เดินทาง มากันมากมายนะครับผมมากมากหน้าหลายตาแล้วก็มากันเป็นครอบครัวนะฮะมาสักการะนะครับผมพระพุทธองค์นะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ก็ลงมาแล้วบรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนมากนะครับผมโหดีมากเลย เมฆก้อนเบ้อเริ่มเลยนะครับผม เรียงตัวกันปิดแดดมิดเลยนะฮะ ดูนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศลานจอดรถนะทุกคน โอ้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดร้านค้ามีอาหารมีของซื้อของฝากนะครับผมก็หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จปุ๊บ ก็สามารถที่จะไปซื้อของกลับบ้านของกินนะครับผมได้นะฮะ
พี่แก้มเศร้าเข้าลุย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้นมีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว